สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> มื้อนี้ครูโอมาหมายเดิม หมายที่ได้หลายๆ มื้อนั่นแหละครับ ว่ามื้อนี้ได้เหยื่อฮวกมาครับ ได้ฮวกแล้ว ได้มาลองเบิ่ง มื้อวานนี้บ่ได้ไปนะครับ มื้อวานนี้พักผ่อน บ่ได้ไปหากิน มื้อนี้ก็วันศุกร์พอดีนะครับ มื้ออื่นก็หยุดเรียนครับ มีเวลาเต็มที่ครับ เสาร์อาทิตย์ สิมาใส่เหยื่อฮวกหมายเก่านี่แหละครับ หมายที่ได้หลายๆ ตัวนะครับ วันนี้ก็คือฟ้าครับ ฟ้าฝนตกหมดมื้อเลยครับ มื้อนี้รินอยู่ตลอด พายุเข้านะครับ ครูจะไปยายเบ็ดก่อนครับ มันสิค่ำเนาะครับ จะไปยายเบ็ดก่อนครับ แล้วเจอกันครับ ครับพี่น้อง หมายครับ หมายที่ครูโอสิใส่นะครับ ของเขาไปทางใดครับ บ่มีหม่องไป ต้องให้ที่มันมีเถียงครับ พอได้เซาฮ่มเซาไงเจ้าของเนาะ นี่ครับ น้ำขึ้นมาฮอดพี้แล้วครับ น้ำฝั่งทางนี้น้ำใส่ไฮ่นาน้ำมันนี่แหละครับ คือบ่น้องมื้อนี้ เป็นจั่งใดก็มาตามลุ้นครับ แต่ปลาคือเงียบปุ๊ มามื้อนี้บ่มีเสียงปลาสวบไหมพี่น้อง นี่แต่เสียงฟ้า เสียงปลาคือบ่ได้ยินเนาะบัดนี้เนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับ ตัวปลาเสื่อมครับ ฮวก สวยอยู่ครับ นี่ เสื่อมครับ เสื่อม สวยๆ ครับ แต้มแรกครับพี่น้องครับ เสื่อมแต้มแรกครับ เสื่อมแต้มแรก เอาฟ้าวแล้วครับ กินลึกเนาะ หนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ หนึ่งแต้ม ฝนตกมาแต่เช้า ปลามันเงียบครับ มื้อนี้ฝนตกครับ ปลาบ่ห้าวปานใด แต่ว่าก็มาลุ้นกันไปครับ เทื่อมันออกตอนดึกครับ มีเสียงปลาสวบนะครับ <coughs> หลังใด หลังนี้หล่อนครับ แต่ว่าหลังนี้สายตึง โอ้ ปลาเซือมอีกแล้วครับพี่น้อง บักงามเลยพุ้นนะ เหลืองหุยครับพุ้นนะ กินน้ำอยู่พุ้น ป๊าด ตัวปลาเซือมเนี่ย งามคักงามแน่ เหลืองหุยไหมครับ <laughs> อี อย่าหลุดเด้อลูกเด้อ โอ้ย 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 นี่ครับ ตัวปลาเซือม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ บักงามเลย เหลืองหุยอยู่ครับ งามคักงามแน่พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ หลุดพอดีนะครับ อย่างงาม เหลืองหุย เหลืองหุยอยู่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ เซือมอีกแล้วครับ โอ้โห แม่นี่ เริ่ม โอ้ อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ ใจเย็น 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 ว้าว ปลาเซือม ปลาเซือม เอ้ย สวยๆ งามครับ ปลาเซือมสามแต้มนะครับ คัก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  มื้อนี้ โอ้ สามแต้มแล้ว ปลาเซือม มีแต่ปลาเซือม พี่น้อง หลังติดกันนะครับ เห็นแต่ตาครับ น่าจะเป็นปลาเซือมเลยนะครับ โอ้ ปลาเซือมอีหลีพี่น้อง โอ้ย มา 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 ขึ้นมาลูก นี่ครับ โอ้ มื้อนี้เป็นหมานปลาเซือมครับมื้อนี้ เอา สี่แต้ม เซือมล้วนๆ เซือมล้วนๆ น้องเห็นบ่ครับ หมู่ปลาลูกคอกครับ โอ้ อีหลีนะครับ กำลังงามครับ หมู่ปลาลูกคอก เสียบย่างกลับพี่น้องครับ ปลาเซือมครับพุ้นนะ ถืกปลาเซือมอีกแล้วครับ โอ้ย หมานปลาเซือมครับมื้อนี้ เอา หมาน ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ มื้อนี้หมาน โอ้ ดู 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 อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น โอ้ นี่แหละครับ ตัวปลาเซือมครับ แต้มที่ 5 ครับพี่น้อง อ้าว มื้อนี้หมานปลาเซือม เอา ได้การครับ ได้การ ครับ พู้น รถเฮาอยู่พุ้นครับ เถียงนาเฮา หม่องพักนะครับ ครับ รถกับเถียงนาเฮา โอ้ หมานครับรอบนี้ พี่น้อง หมานครับ ห้าแต้ม ปลาเซือมล้วนๆ ครับ โอ้ เข้าท่าครับ เข้าท่าอยู่ <laughs> ถือว่าได้การอยู่ครับ เหยื่อฮวกทำงานครับมื้อนี้ ปลาใหญ่กำลังสวบครับ สวบบุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่ แต่ดึกๆ พุ้นล่ะครับ ผมเบิ่งจั่งสิเข้ามาหาเบ็ด มันจะได้ปลาใหญ่จักตัว มีแต่ปลาเซือมครับ ครับ ปลาค่อ <laughs> ครับ กำลังดิ้นครับ กำลังดิ้น ตัวปลาค่อ โอ้ สิหลุดแล้วครับ หลุดแท้ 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 โอ้ย เอา นี่ครับ แต้มแรก ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ เอา โอ้ บ่ได้ขึ้นนะครับ ฝนตกแฮง ปลาดึงไปพันหญ้าหลุดแซวซะครับ ครับ หลังนี้มีติ่งครับ นี่ครับ มีติ่งครับบางอย่าง บ่รู้ว่าปลาหยัง หลังนี้ก็ดึง เบิ่ง หลังนี้บางอย่าง ปลาหยังเนาะ โอ้ โอ้โห ปลาค่อครับ ปลาค่อ นี่ ตัวปลาช่อนครับ เดี๋ยวไปก่อน วางหลังนี้ก่อน หลังนี้มันดึงไม่ดึงนะครับ แต่ว่าจะอยู่บ่ โอ้ย <laughs> ครับ ปลดปลาก่อน เสร็จแล้ว หนึ่งแต้มครับ ตอนเช้าได้แล้วครับ หนึ่งแต้ม ตอนเช้า ค่อปอก พอดีป่นครับ พอดีป่น มา มาเบิ่งสองหลังในป่าครับ โอ้ โอ้ ดึงก็เงียบๆ หลุดซ้ำ โอ้ย งูด่างแห หลุดซ้ำครับ บางอย่างนี่ ว่ามันปลา ยังหยอบอยู่ หยอบอยู่ โอ้ย หาย กาดสายรุ้งเนาะครับ ครับ ลุงแต่เช้าเลยมื้อนี้ แต่เพิ่นให้ปลาตัวเดียว หลุดหมดครับพี่น้อง <laughs> เอาไปยามกันต่อครับ คันนี้หมูบครับ ปลายเบ็ด โอ้ ดึงเข้าฝั่งสิ บ่คือแล้วพี่น้องพี่นะ ปลายเบ็ดหมูบ ใช่ล่ะ บ่ติงบ่หยัง โอ้ย บ่อยู่ดอกครับ ดึงเข้ามาจั่งซี้ เสียดาย เสียดายเด้ ใช่ล่ะ โอ้ หลุดแล้วครับพี่น้อง บ่อยู่ครับ ถืกแต่หญ้าพุ้น หลุดซ้ำครับ โอ้ย เสียดายเด้ เนี่ย มันก็ฝนตกเนาะ บ่รู้ลงมาจั่งใด เป็นตาย้านครับ พายุเข้านะครับ ก็ได้ตัวบ่อแล้วครับ ครับ โอ้ ลงไปใส่ในคลองใหญ่เนาะครับ มันหก มันเอากล้องลงไปบ่ได้ครับ พยายามมาแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ บักใหญ่ครับ บักเข่งพุ้นน่ะ โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่ง ใหญ่กว่า 3 นิ้วอยู่กะ เฮ้อ <laughs> โอ้ งามคัก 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 ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โถ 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 โอ้โห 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 ไปซ้ายสิ ไปซ้าย นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ย ใหญ่ครับ ครับ <coughs> นี่บรรยากาศหนองใหญ่เนาะครับ ตอนเช้า นี่ครับ หนองกุดแห่ ทางบ้านนะครับ ไผบ่ค่อยได้อยู่บ้านนี่ ก็สิจำบ่ได้นะครับ เขาเจ้าลอกคลองใหม่ครับ เฮ็ดคูใหม่ครับ สุดหนองเลยครับ นะครับ เมื่อคืนนี่ โอ้ย ได้ยามรอบเดียว แต่ฝนตกห้ามทาง เลยบ่ได้กล้าลงไป เป็นตาย้านครับ พายุเข้าเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้ทรงมีแดดครับ คันแดดออกสิคืออยู่พี่น้อง เอ้ย นี่ครับ สรุปผลงานให้เบิ่งเด้อนี่ โอ้ ไปไสล่ะ เด้อ โอ้ย ไปเร็วเว้ย ไปเชียงเนี่ย โอ้ อยู่นี่นำเขา ครับ คอปอก สองตัว เสี่ยมห้า เข็งหนึ่งนะครับ เอา ปลาเสี่ยมใหญ่ข่อยตัวหนึ่งบ่เห็นพี่น้อง ถุงข่อยขาดบ่บัดทีนี้ คือบ่ขาด <laughs> ตาย เสี่ยมใหญ่บ่เห็นตัวหนึ่ง บักใหญ่ๆ กว่าหมู่ เอ้า เอา มันเป็นตาเงียบแท้ครับผม ปลาเสี่ยมใหญ่บ่เห็นตัวหนึ่ง คันว่าออกก็คือสิเป็นไปบ่ได้ครับ เอ้า นี่แหละครับ นี่คือผลงานของที่ได้มานะครับ ครับ ถาม มันก็พอได้อยากได้กิน พอได้ป่นได้ปิ้งกินนะครับ พอดีครับ แล้วสวยอยู่ มื้อแลงครูก็สิมาอีก มาใหม่นะครับ <coughs> ก็สิไปใหม่ไหม มื้อนี้ครูก็สิกลับบ้านนะครับ ไปพักผ่อน ไปเฮ็ดเบ็ดใหม่ครับ เบ็ดบ่ค่อยดีปานใดครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ทางในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ มื้อนี้ครูก็กลับไปพักผ่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ